สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มารับรถไถกลับบ้านนะ
ดูที่กูพลาดคอหรือเปล่า
เดี๋ยวไปดูวิธีการถอยเทรลเลอร์กันหน่อยเอาไหม ว่ามันกระจอกขนาดไหน อ่ะถอยเลยครับ นี่นะทุกคน เขาเรียกว่าสาลี่สีอีสานเอาไม่ใช่นะเทรลเลอร์ ถือว่าฝั่งอีสานเขาเรียกว่าสาลี่นะถือว่า ฝั่งใต้ก็เหมือนเลยบางทีก็เรียกสาลี่เหมือนกัน พอ แต่ว่านี่เลยไม่เป็นไรไม่มีรถค่ะ พอแล้วไม่ต้องลงนั่นอีก เดี๋ยวไปดูรถไถกันนะทุกคน พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว พอแล้วชน นี่ คนขับเนี่ยนี่คือคนขับที่น่าโหดที่สุด นี่นะทุกคน แม่เจ้า เมื่อวานเจ้าของช่องขับ ตัด3แปลงไม่เป็นอะไรเลย อันนี้มาไม่ถึง1ชั่วโมงนะทุกคน มาตัดสวนยางแปลงนี้นะไม่ถึง1ชั่วโมงนะ ยางปลิ้นกันเลยทีเดียวเชียว นี่เลยนะทุกคน โอ้โห มันก็โหดเกินไปไหม โคตรโหดอะ โหดเกินไปไหมทุกคนว่าไหม นี่ก็โหดเกินจริงๆนะ โอ้โห เดี๋ยวดูนะวิธีการขับยังไงนะทุกคน โห เหมือนกระทะจะหลุดเลยนะ
นี่ก็เรียกว่าชิบหายการช่างนะก็คือไอ้หางลายเรานี่
มันจะดักอะไรอะคะ
ดักก็ได้นะมาเลย
<laughs> โอ้โห ขอบไปยาเลยขอบไหมเลยครับ
นี่ก็คือความชิบหายของไอ้หางลาย
<laughs> มันแรงเกินนะ คนมันแรงเกินนะทุกคน ดันโลพักเดียว มันดันโลพักเดียวนะทุกคน <laughs> <laughs> มันอย่างโหดนะทุกคน โหดเกินไปแล้วนะยางในปลิ้นหมดเลยนะ
ดีกว่าไม่เสียหาย
นี่นะทุกคน
มันพันเรา
ดีนะที่ว่ามันฝนตกให้มันดินมันให้ตัวหน่อย
ตาซ้ายกระตุกแต่เดียวแม่นึกว่า
ตาซ้ายกระตุก
ตาซ้ายต้องโชคดีนี่
ตาซ้ายกระตุกนึกว่าได้ลาบตกลงไม่ได้ได้ส้มตำนะ <laughs> แม่เจ้า
ถ้าแท็กเตอร์มีไอ้แทนไปละไอ้นี่ก็มีลายตา
เอาไป นู่นเลย
ไปบ้านก่อนก็ได้ เอาแต่ล่อไปอย่างเดียวว่ะ เกะกะชะมัด
ยกล้อ
นี่ก็โหดเกินนะ
อีกลากไปจอดนู้นเลย
ลากไปจอดก็ต้องถอยลงดูบางทีลากไปเลย ไม่เกะกะ
กระทะก็ใหญ่เกินนะ คือไม่ต้องงัดแล้วไปถึงก็นายชาติเหยียบ2ทีก็ออกเลยดีกว่า
มันลากไปเลยดีนะ ไม่ไปถอดเองเหนื่อย ให้เมื่อยต้มหมูได้
ยกแล้วเดี๋ยว
พี่ๆคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการขับแล้วล้อไส้เลนขนาดนี้คะ คอมเมนต์กันหน่อยนะคะ
คิดว่าควรที่จะ
คิดว่าสมควรที่จะเปลี่ยนรถไถหรือสมควรจะเปลี่ยนคนขับ หรือสมควรจะเปลี่ยนอะไรดีนะ คราวที่แล้วไฟเกือบจะติดรถทีนึงนะของมันนะ ระบบรวนนะ ระบบรวนนะทุกคน รอบที่แล้วระบบรวน รอบหน้าคงยังไม่มีอะไรอีกแล้วนะ มันนี่มือทองจริงๆนะ มือเงินจริงๆก็คือเสียแต่เงินเสียแต่ทองนะทุกคน
ตัดเมื่อวานทั้งวัน
แล้วเมื่อวานไม้โคตรเยอะอะ <laughs> แล้วหญ้าก็เยอะนะเมื่อวานนะไม่เผื่ออะไร
อันนี้มันเป็นยานเชื้อ
ก็ได้ก็ได้ ปากก่อน
อันนี้มันเป็นยานเชื้อ
ยันเดียว
ติดล้อนะยันเชือกนะคืออะไรบักซาด
ยานเชื้อ
ไอ้นู่นมันไปตีแล้วมันวัน
โอ้โห
มันวันมันไปตีแล้วนั่น
แกะจอดแกะก่อน
นัวเฟืองท้ายแตกแล้วทีแรก
ดังตุ๊
มีการนึกว่าเฟืองท้ายแตกนะทุกคน คือ
แล้วก็เรียบร้อย
ตัด จนในนั้นเลยนะ จุบล้อหลุดนะทุกคน มึงก็โหดเกิน
ล้างเลยนะ ล็อกเบรกอีกแล้ว
โอเคนะเดี๋ยว
นี่ก็คือ บรรลัยกัน
ได้คอนเทนต์แล้วนะทุกคน มันบอกว่าสร้างคอนเทนต์ให้พี่มันนะเห็นว่ามันมีคลิปลงนะ
พอดีคลิปจะหมดแล้วครับ
นี่คือการสร้างคอนเทนต์นะ
ปวดหัวกับมันซะเลยไง
คุณคิดเห็นยังไงบ้างคะ
มันก็คือเรากลับล้อไงเรากลับล้อแล้วจุ๊บไปอยู่ข้างใน แล้วคราวนี้ถ้าเราไม่ดูหญ้าให้ดีเนี่ย มันก็อาจจะไปหมุน
อ๋อจุ๊บจุ๊บอยู่ใน อ๋อ
มันก็อาจจะไปวันไปหมุนทำให้โดนจุ๊บข้างใน
ว่าทำไมเมื่อวานแบบป้าจอดรถเรื่อยๆนะ
ไอ้เมื่อวานไอ้ มันติด หญ้ามันติดหางตัด ก็คือต้องระวังนะครับ ถ้าหญ้าลุกๆเนี่ยของผมเนี่ยก็จะเอาผานหน้าตั้งไว้นิดนึงนะตั้งไว้ครึ่งหนึ่งไม่ถึงดินนะ แล้วก็ดันไปเผื่อมันมีตอไม้มีหินมีเหี้ยอะไร ได้กันไว้กันด้านหน้าไว้ส่วนมากเราจะไม่ถอดผานหน้านะมันจะ safe หางตัดนะยิ่งหางตัด บอบบางด้วย
มันของจีนนะธรรมดา
ของอุยของไทย
เอาของไทยอะ เราอะไร
หางตัดเนี่ยมันซ่อมมาเยอะแล้วอุยตัวนี้
รอบนี้เราก็จะ ถ้าจะพังอีกทีก็คือเปลี่ยนแล้ว
ถ้าตัดแบบปกติไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าถ้าตัดถึงดินเยอะๆเนี่ยมันจะพังเร็ว
ไม่มึงต่อเติมอะไรมาเยอะด้วยแหละ คือมึงไทยทำไงไม่ใช่ไทยเทไง
<laughs> ไม่ใช่แต่เนี่ย
ส่วนใหญ่ไทยทำนะทุกคนจริงยืมล้อของพี่เขาก่อนก็ได้นี่เอาไม่ได้คนละรุ่นกัน
มัน80 85
ล้อหน้าใหญ่กว่าล้อหน้าเราริบๆเลย
มันใหญ่ อันนี้ก็ยางแตกเลยไม่รู้จะขนาดไหนเหมือนกันนะ <coughs> ตอนมานี่มาอย่างเปรี้ยวเลย <laughs> ตอนกลับนั้นต้องลากกลับ แค่ควร
คือคนมันดันเกินนะทุกคน
เครื่องมันแรงนะเครื่องมันแรง
ไม่ใช่ดันไม่ใช่ดันอะไรนะดันทุรัง
เครื่องมันแรงเกิน
มันก็โหดเกินนะ ดีนะไม่โคล้อเหล็กถ้าเป็นรถแบบนี้ล้อแบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วไม่โคอ่ะ
ต้องหน้าขับไม่กลัวอย่างเดียว
โอ้โหนะ
โรดนะ
เดี๋ยววันนี้กูต้องใส่ล้อเหล็กให้บันแล้วเลยรถไถ
<coughs> กี่นาทีแล้วเนี่ย
7 นาที8 นาทีนะ
โอเคน่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะเป็นการเอารถไถกลับบ้านนะไม่มีอะไรมากเดี๋ยวไปปะล้อที่ ร้านนะเดี๋ยวค่อยตัดเป็นวิดีโอสั้นๆว่าเขาปะเขาทำกันยังไงจุบขาดนะรู้สึกจุบขาดแต่ก็เดี๋ยวนี้ก็มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยและสามารถเชื่อมชุบได้ นะเมื่อก่อน
ป่ามันป่ารอบจุ๊บไหมรู้สึกว่า
ปะจุบได้เลยนะจุบเสียหายเนี่ยสามารถมันเป็นยางในนะรถไถเนี่ย
ป่าจุ๊บ
ก็คือปะจุบได้เลย
ตัดออกแล้วใส่ไม้ได้เลย
ใส่ได้เลย
เขามีมานานเลยกัน
เหรอ
<laughs> แต่เราเครื่องเลยสัตว์
จริงอ่ะ
<laughs>
ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยปาดนะเมื่อก่อนรั่วเหมือนกันนะแต่เขาเปลี่ยนแม่งทั้งเส้นเลยนะแต่เดี๋ยวนี้มี
มีป่าจุ๊บเขาก็มี
เหรอ ของกูไม่เมื่อก่อนมันก็ไม่ปะให้กูอะ
คือก็ตัดหางจุ๊บนั่นแล้วก็ครอบใหม่แล้วก็ไอ้นั่นใส่ตัวป่านั่นทีเดียวข้างในยัดเข้าไปข้างในแล้วป่าซ้อนกูเคยเห็นนะแต่กูเด็กๆแล้ว มึงโรงเรียนไหนซ้อนนี่
ก็มันมีแบบนั้นจริงๆนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
เออ